โอเคนักสยโยชน์ทุกท่านนะครับวันนี้มาเล่นเกม World Hardest Game นะครับ เกมที่ยากที่สุดในโลกเลยนะครับไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผม อะไรวะ โอเคช่างเถอะไม่ต้องสนใจไปเล่นด่านแรกเลย นี่ แตก จะไม่มี ไม่มี โคตรง่ายอ่ะ มีรอบอื่น ต่อไป นะ เรียบร้อยครับตอนนี้ครับ เล่นแล้ว นี่เราแบบว่าสบาย ว้าว โอ้ นี่ อุ้ย จิตวิญญาณจิตวิญญาณ อุ้ยอุ้ย มองไอ้นี่ ตัน ไอ้บ้า มันแปลกไปแล้วอุ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เนี่ย อุ้ย อุ้ย ชิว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 เลยชิว พอแล้ว